นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส
ต้นมันเนี่ย มันรับธาตุอาหารขึ้นมาที่ใบใช่ไหมครับ
สวมคอยแหวนเพชร
พอมันออกผลมาปุ๊บมันก็จะปล่อยธาตุอาหารจากใบเนี่ยมาที่ผลแทน
ปักเขตป้องกัน หัวใจ
น้องจะคอยพี่นะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ธาตุอาหารที่ใบมัน มันมีน้อย
อย่าลืมนะสัญญาเคยให้
พอปล่อยมาที่ผลปุ๊บใบมันก็จะออก
แหวนที่พี่ให้ไว้
อันนี้ไม่ใช่ราไม่ใช่อะไรนะ
จะเป็นรั้วใจรักเรา
ถ้ามันสมบูรณ์ปุ๊บ เห็นไหมทำไมไอ้ที่มันเป็น ไอ้ใบของเราที่เราฉีดปุ๊บที่มันแทงขึ้นมาใหม่
ห่วงใยเจ้านัก แต่เพื่อรัก
ทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้
พี่ต้องจำห่าง
เพราะว่ามันมีธาตุอาหารที่คือตัวนี้มันจะขยาย
ข่มความอ้างว้าง
รากมันก็จะขยายมันก็จะได้กินดีกว่าปกติ
สิ่งที่หวังได้ด้วยความเหงา
มันจะได้เยอะๆ
เห็นใจพี่นะ ส่งใจรักไปเติมแรงกายเบิ่งแหวนแทนเงา บอกใจเหงาว่ามีคนจอง ใครจี จะบอกว่าใจไม่ว่าง
ให้น้องชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขามอง
นิ้วนางสวมแหวนแทนคำว่ามีเจ้าของ
อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมีใครจ้องสวมแทนนิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเล
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก้อยชัยคนไทยบ้านครับเดินทางมาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาครับตอนนี้อยู่ในอำเภออำเภอด่านขุนทดเนาะครับ
ส เก็บเงินพอแหวนเพชร จะรีบกลับมาหา
อำเภอด่านขุนทดนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ในแปลงพริกครับแปลงพริกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่บางบางคนบางท่านที่ชมรายการเราดูว่าทำไม แปลงพริกที่ใช้ออโต้เทอร์โบแล้วทำไมดูแย่จังอันนี้เพิ่งฉีดพ่นไปแค่สองรอบนะครับแต่ว่าทุกแปลงที่ที่ท่านผู้ชมได้ชมทางรายการที่ผ่านไปมีแต่แปลงสวยๆแต่ว่าวันนี้นี่พี่น้องเกษตรกรเพิ่งกล้าเอามาลอง test ครับว่า test แล้วว่ามันเป็นมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนวันนี้เรามาลองสอบถามข้อมูลดูสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อเพลินครับ
พี่เพลินอยู่บ้าน
ครับ อยู่บ้านโนนเมือง
บ้านโนนเมืองตำบล
ตำบลโนนเมืองพัฒนา
ตำบลอำเภอ
อำเภอด่านขุนทด
ขุนทดเนาะจังหวัดนครราชสีมาเอาออโต้เทอร์โบมาฉีดพ่นกับพริก ทั้งหมดทั้งแปลงเลยไหมหรือว่ายังไง
ลงแค่
กี่
ห้าหกแถว
ห้าหกแถวตั้งแต่นู่นมาถึงไหนครับ
ครับสเปรย์เดียวแล้วครับ
ถึงไหน ถึงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือฉีดพ่นออโต้ไป สิ่งที่พี่เพลินเห็นจาก หลังจากฉีดพ่นออโต้ไปมีอะไรบ้างเกี่ยวกับต้นพริกแปลงของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ก็คือยอดก็ เชิงแตกออกเขียวดีแล้วก็เม็ดก็สีสดใสดีครับ
เม็ด อ่าตัวตัวเม็ดมันจะเงาดูเป็นวาวขึ้นนะครับ แล้วก็
ครับ
มันจะแตกยอดอย่างนี้ แต่ก่อนฉีดมันเป็นอย่างนี้ไหม
ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไวขนาดนี้ครับมันก็
อ๋อ
มันก็ไม่เห็นไว
อ๋อ ก็คือคือแต่ว่าอันนี้ฉีดฉีดไปแค่ไม่กี่วันเองเนาะถ้ารวมก็ประมาณสิบวันเอง
ครับ
ก็เห็นผลมันออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ
มันก็ต่างกว่าที่ว่าไม่ใช่นะครับ
ต่างกว่าที่ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ หลังจากฉีดพ่นมาแล้ว แถวนี้เก็บไปหรือยัง แถวที่ฉีดนี่เก็บไปบ้างไหม
เก็บไปครั้งหนึ่งแล้ว
เก็บไปครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้เปรียบเทียบกันเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคือ
เราไม่ได้เทียบ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้เอาเป็นขวดอย่างนี้มาใช้นะครับ ก็คือมีแค่แค่
แต่
ตัวแทนเอาเอามาลองให้ให้ลองดูแค่นั้นเอง เขาก็ยังไม่บอกด้วยว่าเป็นอะไร
ครับ
ก็บอกให้เอาไปฉีดแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
<laughs> ครับยังไม่รู้ครับว่าเป็นจาอะไร
อ่า แล้วแล้วมีอะไรบ้างที่ที่เห็นจากเดิมที่มันไปจากเดิม นอกจากใบนอกจากผลแล้ว สำหรับพี่เพลินที่อยู่คุกคีกับพริกมาเนี่ยพริกแปลงนี้มา
ก็ดูแปลกทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะ
<laughs> ครับ
ก็คือเราจริง ๆ เราทำมามัน เราอยู่กับเขาเราเราก็รู้ว่าเขาเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันมันดีหรือมันแย่ลงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้น
ก็ ที่ดีขึ้น
นะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็คือจากนู้นดูนะครับ กล้องช่วยแพนให้ก็คือ สีมันจะออกประมาณเหลืองๆเหมือนกับ
อ่า
มันจะขาดธาตุอาหารไปนะครับ
สีมันจะเหลือง
ใบดูใบที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ดูลูก
เม็ดมันก็ต่างกันนะ
เม็ดมันก็จะต่างกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกล้องจะแพนให้ดูอีกรอบนึงนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เราก็เพิ่งฉีดไปแค่สองครั้งนะครับ หลังจากนี้ไปผมอยากจะรบกวนพี่เพลินนะครับ ก็คือล็อกที่เราที่เราฉีดมาเนี่ยนะครับ
ครับ
อยากจะให้เก็บ เก็บผลผลิตเฉพาะของเขา แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่ามันจะแตกต่างกันไหมเรื่องของน้ำหนัก เพราะพริกเราขายน้ำหนักไม่ได้ขายเป็นเม็ดเนาะ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ว่าแน่แน่ละฉีดไปแล้วตอนนี้สองครั้งเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ ครับผมนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรครับที่ กล้าลองเอาออโต้เทอร์โบมาใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่เคมีไม่ใช่ สารเร่งไม่ใช่อะไรนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่เขาจะไปปรับโครงสร้างนะครับ ให้มันให้ต้นพืชของเรามันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากพี่เพลินสังเกตนะครับ จะสังเกต พริกนะครับ นะครับ ให้ดูที่ข้อมัน ถ้าข้อมันสั้นก็มันจะให้ผลผลิตเยอะ แล้วดูนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาขึ้นมาเรื่อยๆ
อือฮึ
นะครับ มันก็จะเป็นพริก ถ้าจะให้ดีก็คือเขาจะเป็นทรงพุ่ม เขาจะไม่เรียวขึ้นอย่างนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวสังเกตจากนี้ไปนี่ก็เพิ่งสิบวันนะครับ แต่ว่าจากที่พี่เพลินคุกกี้กับพริกมาก็ มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วพี่เพลินมีอะไรอยากจะฝากไหมกับออโต้เทอร์โบ ลองใช้ไหมให้พี่น้องเกษตรกรลองใช้ดูไหม
ก็ พี่น้องลองใช้ดูครับครับครับลองใช้ดูก่อนเพราะว่าใช้ยังไม่นาน
ต้องลองใช้ดูเนาะ นะครับครับ ต้องใช้ดูก่อน ก็เพิ่งใช้ไปแค่สิบวันเองครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนะครับกล้วยชัยคนไทยบ้านนะครับในนามบริษัท ดี เอส พี ไม่ได้มาตัวเปล่าครับผมเอาผลิตภัณฑ์ออโต้เทอร์โบให้เห็นเป็นขวดแล้วนะแต่ก่อนไม่ได้เคยเจอว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้นะครับ
ครับ นี่ดอกเดียว
ผมมอบให้พี่เพลินเอาไว้ใช้กับ พริกแล้วก็แปลงพืชของพี่เพลินที่ที่ทำการที่ทำเกษตรกรรมอยู่นี้ให้ได้ผลผลิตเยอะๆนะครับอันนี้ขอมอบให้แล้วกันนะครับ
ให้น้องชูนิ้วนาง
ครับผม ครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่เพลินต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนก่อนจากออโต้เทอร์โบเยี่ยมไหมครับ
ยกให้เขามอบ
นิ้วนางสวมแหวนแทนคำว่ามีเจ้าของ
เยี่ยม
อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมี